รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยันขาดทุนรับจำนำข้าวไม่ถึง 3 แสนล้านบาท พร้อมแสดงความมั่นใจสามารถชี้แจงการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ทุกประเด็น ขณะที่การทำ MOU ขายข้าวระหว่างไทยกับจีน ใครจะได้จะเสียติดตามจาก Special Report กรมประมงจัดสัมมนาเชิงวิชาการเรื่องรู้ทันป้องกันโรคตายด่วน หาแนวทางสร้างภูมิคุ้มกัน ยับยั้งโรคกุ้งทะเล ก่อนกระทบภาคอุตสาหกรรมกุ้งไทย จับกระแสเกษตรติดตามการเดินหน้าโครงการ Smart Farmer ยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรไทยได้อย่างไร 3 สมาคมโรงงานน้ำตาลทรายสนับสนุนให้รัฐบาลเปิดการเจรจาลดภาษีภายใต้ TPP ชี้ช่วยหนุนศักยภาพด้านการส่งออกน้ำตาลไทยสู่ประเทศสมาชิก TPP ได้มากขึ้น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่ K-Station ครับประจำวันพฤหัสบดีที่ 22 2555 ครับวันนี้พบกับผมอัครวัฒน์วัชรไพบูลย์ครับ
ค่ะและดิฉันอัชราปิ่นแก้วค่ะหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจนะคะโดยเฉพาะเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวค่ะที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันหนาหูเลยว่าโครงการนี้นะคะขาดทุนถึง 3 แสนล้านบาทเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามจากเกษตรวันนี้ค่ะ ค่ะมาเริ่มกันที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะก็ยืนยันว่าการขาดทุนรับจำนำข้าวไม่ถึง 3 แสนล้านบาทพร้อมแสดงความมั่นใจสามารถชี้แจงการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ทุกประเด็นและพร้อมให้ตรวจสอบค่ะ นายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงกรณีที่สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI ทำหนังสือรายงานการพิจารณาการศึกษาและวิเคราะห์นโยบายประชานิยมของรัฐบาลที่ส่งผลกระทบกับปัญหาเศรษฐกิจของไทยโดยเฉพาะโครงการรับจำนำข้าวที่อาจจะส่งผลกระทบต่อภาวะหนี้สาธารณะและปัญหาเศรษฐกิจในอนาคตจำนวน 2 ฉบับว่าทาง TDRI เคยเป็นผู้จัดทำนโยบายการประกันรายได้เกษตรกรให้กับรัฐบาลชุดก่อนซึ่งเมื่อรัฐบาลชุดนี้ดำเนินโครงการรับจำนำก็ไม่แปลกที่จะมีหนังสือทักท้วงแต่ก็ยืนยันนะคะว่ารัฐบาลพร้อมรับการตรวจสอบจากทุกฝ่ายทั้งระดับวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎรซึ่งก็มั่นใจว่าจะสามารถชี้แจงได้ทุกกรณี พร้อมกันนี้นะคะนายกิติรัตน์ยังยืนยันการใช้เงินงบประมาณในการดำเนินโครงการรับจำนำข้าวที่ 15,000 บาทต่อตันให้กับเกษตรกรนั้นก็เชื่อว่าไม่ได้ใช้งบประมาณที่สูงเกินภาวะการจนขาดทุน 300,000 ล้านบาทตามที่หลายฝ่ายตั้งข้อกังวลแต่ยอมรับว่ามีการขาดทุนบ้างแต่คงไม่ถึง 3 ล้านบาทเนื่องจากโครงการ 300,000 ล้านบาทนะคะเนื่องจากโครงการดังกล่าวยังใช้งบประมาณไม่ถึง 300,000 ล้านบาทค่ะ
ครับก็เป็นการยืนยันของท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับว่าการขาดทุนในครั้งนี้ไม่ถึง 300,000 ล้านบาทครับมาต่อกันที่เรื่องของนายกสมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยจีนบ้างครับชี้ว่ามีมูลค่าการค้าลงทุนไทยจีนอีก2ปีข้างหน้าอาจจะสูงถึง
ค่ะ
200,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีครับ นายพินิจจารุสมบัตินายกสมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยจีนกล่าวว่าในอีก 1-2 ปีมูลค่าการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวไทยจีนมีแนวโน้มสูงได้ถึง 200,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีหากไทยสามารถต่อยอดข้อตกลงทางการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวที่ทำร่วมกันจากเดิมโดยเฉพาะการเร่งเปิดตลาดการลงทุนอุตสาหกรรมแปรรูปวัตถุดิบสินค้าการเกษตรจะทำให้เป้าหมายการสร้างมูลค่าเพิ่มการค้าการลงทุนรวมทั้งนักลงทุนจีนสนใจลงทุนในอุตสาหกรรมการแปรรูปสินค้าเกษตรในไทยซึ่งจีนสนใจสร้างนิคมอุตสาหกรรมแปรรูปยางพาราโดยในระยะแรกจะใช้พื้นที่กว่า 2,000 ไร่ขณะนี้อยู่ระหว่างการหาพื้นที่ในจังหวัดระยองชลบุรีและฉะเชิงเทราส่วนช่วงเศรษฐกิจจีนชะลอตัวจะเน้นการบริโภคในประเทศมากขึ้นจึงไม่ส่งผลกระทบต่อการค้าของไทยเนื่องจากจีนเป็นตลาดที่ใหญ่ที่มีประชากรมากกว่า 1,000 ล้านคนทำให้มีกำลังซื้อสูงหากประชากรยังมีความต้องการบริโภคเพียงครึ่งเดียวก็ยังถือว่าเป็นตลาดใหญ่และสามารถเข้าไปลงทุนได้ครับ
การค้าการลงทุนระหว่างไทยกับจีนนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เศรษฐกิจของไทยเนี่ยดีขึ้นเพราะว่าจีนเนี่ยเขามีประชากรมากเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะกำลังซื้อก็จะมากขึ้นตามไปด้วยนะคะต่อกันที่ความลงนามความร่วมมือบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือในการซื้อขายข้าวระหว่างไทยกับจีนซึ่งหลายฝ่ายก็วิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าทำให้ไทยเสียประโยชน์ทางการค้าแต่กระทรวงพาณิชย์ก็ยืนยันนะคะว่าเป็นประโยชน์ต่อการขายข้าวของไทยใครจะได้แต่เสียนะคะติดตามจาก
ครับ มากครับผม ครับ
Special Report ค่ะ การลงนามความร่วมมือบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ว่าด้วยความร่วมมือในการซื้อขายข้าว ระหว่างนายบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และนายเฉินเตอหมิง รัฐมนตรีการค้าของจีน โดยมีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นสักขีพยาน ถือเป็นการทำ MOU ร่วมกันเป็นครั้งแรก ระหว่างจีนกับไทย แม้ก่อนหน้านี้จะทำการค้ามาเป็นเวลานานแล้วก็ตาม โดยใน MOU ครั้งนี้ไม่ได้กำหนดทั้งปริมาณและช่วงเวลาในการส่งมอบข้าวให้กับรัฐบาลจีน เพื่อความสบายใจของทั้งสองประเทศ แต่ระบุเพียงว่าจีนจะนำเข้าข้าวจากไทยให้มากที่สุด ผ่านความร่วมมือในทุกด้าน ทั้งจากภาครัฐและเอกชน ขณะที่ไทยจะส่งออกข้าวคุณภาพดีให้กับจีน การทำ MOU ครั้งนี้แบ่งเป็น2ส่วน ส่วนที่ 1 เป็นการลงนามของภาครัฐ ระหว่างกระทรวงพาณิชย์ไทยกับกระทรวงพาณิชย์จีน โดยเนื้อหาสาระหลักของบันทึกความเข้าใจ รัฐบาลของทั้งสองประเทศจะส่งเสริมสนับสนุนงานรัฐวิสาหกิจ และบริษัทเอกชนทุกรูปแบบ ในการผลักดันการค้าข้าว และความร่วมมือการค้าข้าวให้เพิ่มมากขึ้น ฝ่ายจีนจะพยายามนำเข้าข้าวจากไทยให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นได้ โดยขึ้นอยู่กับสถานการณ์การค้าข้าวของทั้งสองประเทศ ซึ่งจะส่งผลดีและเป็นประโยชน์ต่อการค้าข้าวในอนาคต ส่วนที่ 2 เป็นการลงนามของภาคเอกชน ระหว่างรัฐวิสาหกิจ และบริษัทเอกชนจีน กับบริษัทผู้ส่งออกข้าวไทย โดยฝ่ายจีนจะนำเข้าข้าวจากฝ่ายไทยประกอบด้วย 3 ชนิด ได้แก่ข้าวหอมมะลิไทย ข้าวขาวและข้าวเหนียว รวมปริมาณ 300,000 ตัน ในราคาตันละ 800 เหรียญสหรัฐ มูลค่ารวม 240 ล้านเหรียญสหรัฐ คิดเป็นมูลค่า 7,200 ล้านบาท ซึ่งข้าวที่ฝ่ายจีนนำเข้าดังกล่าว เพื่อรองรับเทศกาลปีใหม่และเทศกาลตรุษจีนที่ใกล้จะมาถึง นอกจากนี้ฝ่ายจีนยังแสดงความต้องการที่จะนำเข้าข้าวจากไทยเพิ่มขึ้นอีกในปีหน้า ที่คาดว่าจะมีปริมาณนำเข้าจากต่างประเทศ สูงถึงปริมาณ 1.5 ล้าน โดยในแต่ละปีจีนมีความต้องการนำเข้าจากทั่วโลก 1.5 ถึง 2 ล้านตัน และในปีที่ผ่านมาจีนนำเข้าข้าวจากไทย 320,000 ตัน เป็นข้าวหอมมะลิ 50% ข้าวขาว 25% ข้าวปทุมธานี 8% ข้าวเหนียว 16% และที่เหลือเป็นข้าวชนิดอื่นๆ แต่เมื่อทำ MOU แล้ว จีนจะซื้อข้าวจากไทยเพิ่มขึ้นแน่นอน เพราะมีความต้องการจะซื้อข้าวจากไทยอยู่แล้ว ทั้งเพื่อบริโภคในประเทศ และเพื่อส่งออกไปช่วยเหลือประเทศที่ 3 เช่นประเทศในแอฟริกา ซึ่งก่อนหน้านี้จีนเคยซื้อข้าวจากไทย เพื่อส่งต่อไปช่วยเหลือคิวบามาแล้ว แต่คงไม่สามารถระบุปริมาณที่แน่ชัดได้ สำหรับปริมาณที่จีนจะซื้อจากไทยครั้งนี้ จะเพิ่มขึ้นจากที่ได้ทำสัญญาซื้อขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐ หรือ G2G ที่ไทยทำสัญญาไปแล้วในปีนี้ ปริมาณ 7.32 ล้านตัน ภายใน 6 สัญญากับ 4 ประเทศ คือจีน อินโดนีเซีย โกดิวัว และบังคลาเทศ สำหรับการขายข้าว G2G ปริมาณ 7.32 ล้านตันนั้น ข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์ล่าสุดรัฐบาลไทย ส่งมอบให้รัฐบาลผู้ซื้อแล้ว 1.7 ล้านตัน เมื่อเงินส่งคืนให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.แล้วประมาณ 56,000 ล้านบาท คาดว่าจนถึงสิ้นปีนี้จะสามารถส่งมอบได้เพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 1.8 ล้านบาท และมีเงินคืนธกส.ประมาณ 70,000 ล้านบาท ตามแผนที่วางไว้ นอกจากนี้ยังอยู่ระหว่างการเจรจาขาย G2G กับอีกหลายประเทศ ทำให้คาดว่าการส่งออกข้าวไทยในปีนี้ ทั้งแบบ G2G และของเอกชน จะมีปริมาณ 7.3 ล้านตัน ราคาเฉลี่ยตันละ 680 เหรียญสหรัฐ รวมเป็นเงินราว 5,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว 150,000 ล้านบาท ส่วนตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึง 19 พฤศจิกายน 2555 ส่งออกแล้ว 6.17 ล้านตัน ลดลง 35% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน มูลค่า 4,202 ล้านเหรียญสหรัฐ ลดลง 23% แต่ราคาเฉลี่ยในปีนี้สูงกว่าปีก่อน 19% นั่นหมายความว่าไทยยังคงมูลค่าการส่งออกข้าวสู่สังคมโลก ทีมข่าว K-Station รายงาน
ครับก็ยังคงอยู่ที่เรื่องของข้าวนะครับมาดูที่จังหวัดเชียงใหม่ครับได้มีการประกาศแจ้งจุดรับจำนำข้าวเปลือกปี 55 และถึง 56 ครับและก็การปิดจุดรับจำนำ1แห่งขณะที่จังหวัดมหาสารคามเปิดจุดรับจำนำข้าวตามโครงการรับจำนำข้าวเปลือกปีการผลิต 5556 เพิ่มเติม 13 จุดครับ นายยิ่งยศธนจันทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเปิดเผยว่าองค์การคลังสินค้าหรืออคส.ได้แจ้งการอนุมัติโรงสีหรือจุดรับจำนำข้าวตามโครงการรับจำนำข้าวเปลือกปีการผลิต 55/56 เพิ่มเติมอีก 13 จุดเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกและกระจายจุดรับจำนำข้าวให้ครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดทำให้ในขณะนี้จังหวัดมหาสารคามมีจุดรับจำนำข้าวเปลือกรวมทั้งสิ้น 15 แห่งสำหรับเกษตรกรที่ต้องการนำข้าวเปลือกมาจำนำจะต้องเป็นข้าวของตนเองที่ผลิตได้ในปีการเพาะปลูก 55/56 โดยให้นำข้าวมาจำนำด้วยตนเองพร้อมทั้งนำเอกสารต้นฉบับและสำเนาประกอบด้วยหนังสือรับรองเกษตรกรบัตรประจำตัวประชาชนและสมุดบัญชีลูกค้าธกส.หรือสมุดเหลือง ทั้งนี้เกษตรกรจะจำนำได้ในพื้นที่จังหวัดที่เป็นพื้นที่เพาะปลูกของตนเองเท่านั้นไม่สามารถจำนำข้ามเขตไปจังหวัดอื่นได้ยกเว้นในตำบลพื้นที่เพาะปลูกที่ติดต่อกับตำบลที่ตั้งจุดรับจำนำส่วนกรณีสวมสิทธิ์หากตรวจพบจะมีความผิดฐานฉ้อโกงมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 2,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอีกทั้งจะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลอีกต่อไป ด้านนายฤทธิพงษ์เตชะพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ประธานคณะอนุกรรมการติดตามกำกับดูแลการรับจำนำระดับจังหวัดของจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าจังหวัดเชียงใหม่ได้ออกมาประกาศฉบับที่ 12 ลงวันที่ 21 พฤศจิกายน 2555 แจ้งจุดรับจำนำข้าวเปลือกรวมซึ่งดำเนินอยู่ในขณะนี้จำนวน 19 แห่งและปิดจุดดำเนินการไปแล้ว 1 แห่งโดยจุดรับจำนำข้าวที่ยังคงดำเนินการแยกเป็นโรงสีในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ 8 แห่งและโรงสีนอกพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่อีก 11 แห่งส่วนจุดที่ปิดดำเนินการคือห้างหุ้นส่วนจำกัดเชียงใหม่อินเตอร์ไลฟ์ซึ่งเปิดจุดรับจำนำนอกพื้นที่ตั้งของโรงสีณท่าข้าวพรพาณิชย์หรือบ้านกาดตั้งอยู่เลขที่ 78 หมู่ 4 ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่วางเปิดดำเนินการตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคม 2555 เป็นต้นมาและปิดจุดรับจำนำตั้งแต่วันที่ 10 พฤศจิกายน 2555 ครับ
ค่ะนั่นก็เป็นความคืบหน้าของโครงการรับจำนำข้าวทั่วประเทศนะคะ หลายจังหวัดค่ะก็พร้อมแล้วนะคะที่จะเปิดรับจำนำนะคะ ส่วนการทุจริตก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่ามีจุดไหนบ้างที่ทุจริตนะคะเอาละค่ะต่อกันที่นายกสมาคมคนไทยธุรกิจเกษตรนะคะ
ครับ ครับ
ระบุว่าการลดใช้สารกำจัดศัตรูพืช ต้องร่วมกันรับผิดชอบอย่างจริงจังตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำพร้อมเรียกร้องให้เกษตรกรยกระดับความรู้ตัวเองเช่นกันค่ะ นายวีรวุฒิกตัญญูกุลนะคะนายกสมาคมคนไทยธุรกิจเกษตรเปิดเผยว่าการรณรงค์ห้ามใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช 2 ตัวในนาข้าว ได้แก่อะบาเมตินกับไซเปอร์เมทรินนะคะเริ่มเห็นผลชัดเจนในระดับหนึ่ง เมื่อยอดขายสารเคมีทั้ง 2 ตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญ และส่งผลให้ราคาขายลดลงตามไปด้วย อย่างไรก็ตามนะคะต้องยอมรับว่าสารกำจัดศัตรูพืชเป็นสิ่งจำเป็นในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช ซึ่งใช้อย่างแพร่หลายในทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้ว เช่นสหรัฐอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย เกาหลีใต้ ในอัตราส่วนที่มากกว่าประเทศไทยด้วยซ้ำ เมื่อเทียบส่วนไร่ต่อไร่ แต่กลับไม่มีปัญหาสารตกค้าง หรือผลกระทบมากเท่าประเทศไทย เพราะมีกระบวนการที่ให้ความรู้ในการใช้อย่างถูกต้องถูกวิธี ใช้เท่าที่จำเป็น ส่วนกรณีของอะบาเมตินและไซเปอร์เมทริน ในนาข้าวของไทยเป็นตัวอย่างที่ดี พร้อมยืนยันด้วยนะคะว่าการแก้ไขปัญหาการใช้สารกำจัดศัตรูพืชจำเป็นที่ทุกฝ่ายเกี่ยวข้องตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำต้องร่วมกันรับผิดชอบอย่างจริงจังไม่ผลักเป็นภาระรับผิดชอบให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการผู้ประกอบการร้านค้าปลีกและเกษตรกรค่ะ
ครับก็การแก้ไขปัญหาเรื่องของสารเคมีก็ต้องขอความร่วมมือก่อนกันทั้งหลายๆฝ่ายนะครับทุกฝ่าย่ทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะครับครับยังอยู่ที่เรื่องของข้าวครับวันนี้เกษตรธุรกิจของเรามีเรื่องของข้าวสายพันธุ์ใหม่ครับซึ่งเป็นพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่ครับเป็นข้าวสายพันธุ์ที่เกิดจากการผสมระหว่างข้าวเจ้าหอมนิลและข้าวหอมมะลิ105ครับจะเป็นยังไงไปติดตามในเกษตรธุรกิจครับ
ใช ค่ะ
ข้าวไทยพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวหอมสายพันธุ์ใหม่ที่มีการผสมระหว่างข้าวเจ้าหอมนิลและข้าวหอมมะลิ 105 จากการพัฒนาโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ข้าวไรซ์เบอร์รี่จะเม็ดเรียวเรียงยาวและมีกลิ่นหอมเมื่อนำไปหุงที่สำคัญยังเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณประโยชน์ทางโภชนาการมีโปรตีนเป็น2เท่าของข้าวหอมมะลิ 105 และมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงโดยความรู้เหล่านี้จะถูกใส่ไว้ที่ศูนย์การเรียนรู้พันธุ์ข้าวชุมชนบ้านดักขนนจังหวัดชัยนาทโดยเป็นความร่วมมือระหว่างอินทัชหรือบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนร่วมกับจังหวัดชัยนาทนั่นเองครับ โครงการนี้พยายามที่จะส่งเสริมในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประกอบการส่งเสริมการปลูกข้าวให้มีคุณภาพปลอดสารเคมีเพื่อนำไปสู่ความเข้มแข็งและเศรษฐกิจที่ดีขึ้นของคนในชุมชนกำหนดการดำเนินการแบ่งออกเป็น3ระยะเริ่มต้นจากระยะแรกปี 55 ถึง 56 ที่จะส่งเสริมให้ชาวนาเห็นความสำคัญและประโยชน์จากการปลูกข้าวเพื่อสุขภาพโดยไม่ใช้สารเคมีจากนั้นในระยะที่2ปี 56 จะค่อยๆขยายกลุ่มชาวนาที่ปลูกข้าวเพื่อสุขภาพให้มากขึ้นซึ่งคาดว่าชาวบ้านจะให้ความสำคัญและเข้าร่วมโครงการมากขึ้นและในระยะที่3ปี 57 จะยกระดับการบริหารจัดการกลุ่มปลูกข้าวเพื่อสุขภาพโดยไม่ใช้สารเคมีให้อยู่ในรูปแบบวิสาหกิจชุมชนต่อไป เบื้องต้นในระยะแรกมีพื้นที่นาเข้าร่วมในโครงการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ในชุมชนบ้านดักขนนแล้วจำนวน 8 ครอบครัวรวม 60 ไร่โดยในแต่ละส่วนพื้นที่นาได้ค่อยๆเริ่มหว่านข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วและบางส่วนก็เริ่มออกรวงและแจกจ่ายข้าวสารพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่ไปจำนวนหนึ่งเพื่อให้ชาวนาได้เห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรมของข้าวสารคุณภาพและเพื่อสร้างแรงจูงใจให้ชาวนาหันมาปลูกข้าวแบบไม่ใช้สารเคมีให้มากขึ้น ถ้าเปรียบเทียบราคายิ่งพบว่าตลาดข้าวสารหอมมะลิมีราคา 80 บาทต่อกิโลกรัม ขณะที่ข้าวไรซ์เบอร์รี่มีราคาสูงถึง 100 ถึง 120 บาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวครับ InTouch จะสนับสนุนชาวนาที่เข้าร่วมโครงการใน 3 ส่วนหลักคือ 1. สนับสนุนเมล็ดข้าวและเงินทุนสำหรับปลูกข้าวเบื้องต้น 2. สนับสนุนองค์ความรู้ผ่านการอบรมศึกษาดูงานเพิ่มเติมความรู้จากนักวิชาการและปราชญ์ชาวบ้านในด้านของกระบวนการปลูกข้าวแบบปลอดสารเคมี การป้องกันและกำจัดศัตรูข้าว การทำปุ๋ย การทำฮอร์โมนพืช การทำบัญชีรายรับรายจ่าย และการจัดการด้านการตลาดเป็นต้นรวมทั้งได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการโครงการในชุมชน เพื่อร่วมการบริหารโครงการให้เป็นไปตามเป้าหมาย พร้อมพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในชุมชน อันจะนำไปสู่การพัฒนาความเข้มแข็งให้กับกลุ่มสมาชิกในรูปวิสาหกิจชุมชนต่อไป และ 3 จะสนับสนุนการรับซื้อข้าวจากชาวนาในราคาที่เหมาะสม เพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับชาวนาหันมาปลูกข้าวแบบไม่ใช้สารเคมีมากขึ้นโดยโครงการนี้พร้อมจะส่งต่อและถ่ายทอดวิธีคิดเชิงคุณภาพที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับข้าวไทยได้ครับ ทีมข่าว K-Station รายงาน
ค่ะนั่นก็เป็นข้าวสายพันธุ์ใหม่นะคะที่เชื่อว่าในอนาคตนะคะก็จะเป็นที่ต้องการของตลาดโลกนะคะต่อกันที่ประธานสภาการยางแห่งประเทศไทยขอให้รัฐบาลทบทวนเรื่องของนโยบายแก้ปัญหาราคายางพาราพร้อมแนะแนวทางแก้ปัญหายางอย่างครบวงจรเสนอให้ปรับอัตราจัดเก็บเงินภาษียางส่งออกเท่ากับมาเลเซียและอินโดนีเซียกิโลกรัมละ1.40
ครับ
บาท ค่ะ นายอุทัยสอนหลักทรัพย์ประธานสภาการยางพาราแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าจากที่รัฐบาลออกนโยบายจำกัดการส่งออกยางพาราทำให้มูลค่าการส่งออกลดลง31%ส่งผลต่อภาพรวมของ GDP แล้วก็ยังพบว่าเกษตรกรชาวสวนยางพารารายย่อยส่วนใหญ่ไม่ได้รับประโยชน์จากโครงการพัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรกรเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายาง จึงขอเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาต่อเรื่องดังกล่าวโดยให้ใช้ตลาดกลางยางพารา 6 แห่ง คือที่จังหวัดสงขลา สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช หนองคาย บุรีรัมย์ และระยอง เพราะเป็นการซื้อขายในตลาดที่ได้ประกาศให้ทั่วโลกได้รับรู้ รวมทั้งใช้ตลาดประมูลยางพาราระดับท้องถิ่น ของสำนักกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางจำนวน 108 แห่ง ซึ่งเป็นจุดรับซื้อยางตามโครงการ และให้ซื้อยางจากเกษตรกรทุกรายโดยจำกัดการรับซื้อยางจากเกษตรกรทุกๆราย รายละไม่เกิน 15 ไร่ต่อครั้งต่อรอบ นอกจากนี้นะคะเพื่อให้มีการแข่งขันราคายางเกิดขึ้น ประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น จึงขอเสนอแนะให้ปรับอัตราการจัดเก็บเงินภาษียางส่งออก หรือเกสนะคะให้กับมาเลเซียและก็อินเดีย คือกิโลกรัมละ1บาท40 สตางค์ขณะที่อินโดนีเซียและอีก 20 ประเทศทั่วโลกไม่มีการเก็บภาษียางส่งออกทำให้ต้นทุนส่งออกต่ำกว่าไทย และให้รัฐบาลคืนเงินเกสปี 2553/54 แก่ผู้ประกอบการยางพาราที่มีการตรวจสอบแล้วว่ามีหลักฐานถูกต้องในการส่งออก ซึ่งจะส่งผลดีให้กับผู้ประกอบการนำเงินมาช่วยรัฐบาลซื้อยาง รวมถึงทำให้ราคายางสูงขึ้น และเกิดการแข่งขันอย่างถูกต้องและเป็นธรรม
ครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะครับแล้วช่วงหน้ากลับมาชมความเคลื่อนไหวในแวดวงเกษตรกรรมกันต่อครับ